ครับตอนนี้เราอยู่ที่สวนมะละกอ ผู้ใหญ่จิ้มนะครับผู้ใหญ่บ้านรวมไทยพัฒนา7หมู่ที่3ตำบลรวมไทยพัฒนาอำเภอพระนะครับหรือผู้ใหญ่ อนุชาช่วยคิดนะครับวันนี้มาเยี่ยมชมสวนมะละกอ ท่านผู้ใหญ่ครับมะละกอพันธุ์อะไรเอ่ย
อ๋อมะละกอคัน แขกนวลดำเนินครับ
อ๋อ
มะละกอตำส้ม
ตำส้มนะโอ้ เตรียมส่งให้แม่ค้าพ่อค้าเลยนะ
ครับส่งให้แม่ค้า
ผู้ใหญ่ปลูกกี่ปีแล้วเนี่ย
ผมปลูกมาครบปีแล้วครับ 1ปี
ครบปีเลยนะโอ
ครับผมครบปี้พอดี
ราคาไงเอ่ย
ตอนนี้ราคาก็พอได้นะครับตอนนี้ก็น่าจะ10 บาทนะครับ
10 บาท
กิโลกรัมละ10 บาท ถุงละ10 โลนะครับ
กิโลกรัมละ10 บาทเลย
ครับ
โอ้ ยิ้มได้เลยนะ
<laughs> ก็ยิ้มได้หน่อยนะครับ
ยิ้มได้หน่อย
<laughs> ครับผม
โอ้คือเก็บเองปลูกเองล้างเอง
ครับ
นะ
ครับ มะละกอก็ใช้แรงงานน้อยหน่อยเพราะใช้เวลาเก็บแค่ครึ่งวันครับ
หน่อย ครึ่งวันนะ
ครับส่งแม่ค้า
ถูกไหมครับ เดี๋ยวผู้ใหญ่เราไปดู สวนมะละกอผู้ใหญ่กัน
ครับ
นะตอนนี้ก็ดูการล้างแล้วนะ
ครับไปดูในสวนนะครับครับ
ขอบคุณ ไป เที่ยวดูกัน อ๋อต้องชั่งกิโลใช่ไหมฮะ
ครับผม
ถุงละกิโล
10 โลครับ
10 โลนะ
ครับ
เตรียมขึ้นรถเลย
ครับ ไปดูสวนนะครับ
ครับ
ตอนนี้จะรกหน่อยนะครับตอนนี้ไม่ได้ตัดหญ้าเลยไม่มีเวลาเลยครับ
อ๋อคือเรา ปลูกแบบชีวภาพ
ครับ
ใช้เครื่องตัดหญ้าเอา
ใช้เครื่องตัดหญ้าอย่างเดียวครับไม่ฉีดยาฆ่าหญ้าเลยเพราะพวกนี้มะละกอก็ไม่ชอบ
ใช่
ไม่ชอบ ไอ้พวกยาฆ่าหญ้าด้วยนะครับ
อ๋อ เนี่ยนะมะละกอนะ
ครับ แขกนวลดำเนิน
อ๋อแขกนวลดำเนิน
ครับ
ดกดีนะพี่ใหญ่เนาะ
ครับ ก็พอได้นะครับดอก
ดกก็ได้นะ
ครับ ตรงนี้เริ่มเก็บไปบ้างแล้วนะครับ
โอ้แล้วเก็บแบบไหนล่ะ
อันนี้ ยังไม่ได้เก็บนะครับวันนี้นะครับ
เก็
เก็บวันนี้
บแบบไหน
ยังไม่ได้เก็บก็เก็บไซส์ โลนะครับ8 ขีด
อ๋อ 1 กิโล
โลนะครับไซส์นี้นะครับ ตอนนี้วันนี้ก็ต้องเก็บหมดนะครับ
อ๋อ
ต้นละ 5-6 ลูกนะครับเก็บไปก่อนครับ
ต้นละ5-6 ลูกเก็บก่อนเลย
ประมาณ7 วันถึง10 วันนะครับ แล้วก็เก็บอีกรอบนึง
อ๋อ
10 วันประมาณ10 วันนะครับ เก็บเสร็จก็ต้องใส่ปุ๋ย
อือฮึ
ครับ
แล้วช่วงนี้ราคาเป็นไงบ้างผู้ใหญ่
ตรงนี้ราคา ดีหน่อยครับราคาช่วงนี้
ดีนะ
น่าจะ10 บาทนะครับโลละ10 บาท
10 บาท
ครับ
ก็ถุงละเท่าไหร่เนี่ย
ก็ถุงละ100ครับถุงละ10 โล
โอ้ถุงละ100 บาท
ถุงละ100 ครับ
โอ้ตันละ
ตันละ10,000ครับ
10,000 บาท
ครับ
วันนี้ถึงตันไหมเนี่ยผู้ใหญ่
วันนี้สัก2-3 ตันนะครับวันนี้2 ตันว่าตันกว่าๆ2
3ตัน
ตันเนี่ยครับ
2 ตันนะ
ครับประมาณ2 ตันได้
20,000แน่นอนเลยท่านผู้ใหญ่ คืออย่างนี้ผู้ใหญ่ลองเล่าเรื่องคร่าวๆก่อนนี้ก่อนที่จะผู้ใหญ่จะมาปลูกมะละกอเนี่ย เริ่มที่ทำอะไรก่อน
อ๋อตอนก่อนที่จะมาปลูกมะละกอผมก็ทำพืชล้มลุกมาตลอดนะครับปลูกพืชผักนะครับพืชพริกข้าวโพดนะครับพืชกินใบบ้างอะไรบ้างนะครับประกาศหัวทำทุกอย่างนะครับ ก็ ไม่ค่อยเจอราคานะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีราคาด้วยนะครับ แต่มะละกอเนี่ย3-4 บาท5 บาทเราก็อยู่ได้ครับครับอยู่ได้3
อยู่ได้นะ
บาท4 บาท5 บาทเราอยู่ได้ครับ
อยู่ได้
ถ้าได้ราคา9 บาท10 บาทแล้วก็ โอเคนะครับ แล้วพืช ปีนี้ก็ปลูกนะครับพริกก็ปลูกเหมือนกันนะครับแต่ปลูกน้อยปลูก5 ไร่ครับ
แล้วปลูกมะละกอ กี่ต้นนะ
มะละกอเนี่ยทั้งหมดปลูกไว้ประมาณ6 ไร่กว่านะครับเกือบ7 ไร่ก็1,000 กว่าต้นนะครับ
พันกว่าต้นนะ วิธีง่ายๆก็คือ ใช้วิธีปลูกก่อนที่จะปลูกเอาต้นมา
ก็ใช้เมล็ดนะครับเพาะนะครับเพาะใส่ถุงหรือว่าเพาะใส่
ใช้พันธุ์
ถาดนะครับแล้วก็
ประมาณกี่วัน
ประมาณ เดือนกว่าๆนะครับ
เดือนหนึ่ง
ก็น่าจะยาว เดือนกว่าๆแล้วก็นำมาปลูกนะครับ ลง มาใส่มาปลูกในสวนที่เราเตรียมไว้นะครับ ก็ประมาณเดือนกว่าๆนะครับเพราะ เมล็ดพันธุ์ก็สั่งมานะครับสั่งมา ที่ปลูกทั้งหมดเนี่ยขีดเดียวนะครับขีดหนึ่งก็ได้เยอะขีดหนึ่งก็
ซื้อมาเท่าไหร่
1,200
1,200
ครับ 1 ขีด
ได้ 6-7 ไร่นะ
ครับ
โอ้
6-7 ไร่
ก็ปลูกโดยใช้ปุ๋ยหมักปุ๋ยชีวภาพแล้วนะ
ครับใช้ขี้ไก่ใช้ปุ๋ย ขี้วัว
คือในสวนเราก็ไม่ฉีดยาฆ่าหญ้านะเพราะว่าเราใช้เครื่องตัด
นะครับ ครับไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้านะครับวันนี้เก็บเสร็จก็พรุ่งนี้ก็ว่าจะ ตัดหญ้าครับครับ
หญ้า
ส่วนมากผมไม่ฉีดเลยครับมะละกอนี่ไม่ได้ฉีดเลย
ถือว่าราคา
ตัดอย่างเดียว ครับ
ก็อยู่ได้นะ
7 วัน 10 วันก็ตัดครับราคาอยู่ได้ครับราคานี้
ราคาอยู่ได้ คือ เก็บได้ประมาณนานไหม
เก็บนานครับมะละกอนี่อยู่ได้2 ปีนะครับเก็บได้2 ปี เก็บได้2 ปี
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณ ผู้ใหญ่จิ้ม
ครับ
นะครับหรืออนุชาช่วยคิด
ครับ ครับ
นะผู้ใหญ่บ้านรวมไทยพัฒนา7หมู่ที่3ตำบลรวมไทยพัฒนาอำเภอพบพระจังหวัดตากที่ให้ โอกาส YouTube เที่ยวทั่วไทย
ครับ
มาเยี่ยมชมสวน
ครับ
นะครับก็ คงจะลาผู้ชมเพียงแค่นี้ก่อนเนาะ
ครับผมครับครับสวัสดีครับ